สวัสดีครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาตรวจเช็คฝาหม้อน้ำนะครับ แล้วก็จะแนะนำวิธีซื้อฝาหม้อน้ำนะครับ ถ้าหากฝาหม้อน้ำ ถ้าหากฝาหม้อน้ำรถยนต์ของท่านที่บ้านนะครับ ก็ หมั่นตรวจเช็คด้วยนะครับ ฝาหม้อน้ำตัวนี้นะครับ ถ้าฝาหม้อน้ำเสียนะครับ น้ำก็จะเก็บไม่อยู่นะครับ น้ำก็จะดันออกมาที่ ถังพักนี่เลยนะครับ ถ้าหากฝาหม้อน้ำเสียนะครับ อันดับแรกนะครับ ในรถที่แบบ เครื่องยนต์สมบูรณ์ดีนะครับ ก็ หมั่นตรวจเช็คฝาหม้อน้ำอันดับแรกเลยนะครับ เปิดฝาออกมาหมุนออกมานะครับ เราจะเห็นว่าจะมีลูกยางและก็สปริงอยู่นะครับ สปริงตัวนี้ สปริงตัวนี้ครับต้องไม่ตายนะครับ ต้องกดแล้วกดแล้วปล่อยสามารถยืดหดได้นะครับ แล้ว ลูกยางตัวนี้นะครับ ต้องสามารถ ปิดตรงบ่าข้างในนี้ให้ได้นะครับ ปิดบ่าตัวนี้ต้องสนิทนะครับ แล้วก็มีแรงตึงนะครับ ดูนะครับ เวลาเราใส่ไปแล้วนะครับ ต้องไม่คอนต้องไม่ส่ายนะครับ ตรงนี้ครับต้องแน่นนะครับ ถ้าหากเราหมุนเข้าไปแล้วนะครับ อ่าหมุนเข้าไปแล้วแล้วก็ สามารถโยก อย่างนี้ได้นะครับ หมุนเข้าไปแล้วมันโยกซ้ายโยกขวาได้ไม่แน่นนะครับ ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ ไม่งั้นน้ำในหม้อน้ำเรา จะถูกดันออกมาหมดเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเราไปซื้อ ที่ร้านนะครับ ต้องสังเกตนะครับ สังเกตตรงนี้นะครับ ตรงความยาวของ ตั้งแต่ฐานจนถึงปลายตรงนี้นะครับ ความยาวต้องเท่าเดิมนะครับ ถ้าสั้นกว่าเดิมนะครับ ปิดไม่ได้นะครับ ถ้าสั้นกว่าเดิมคือปิดไม่สนิทเลยนะครับ ต้องเอาไปเทียบที่ร้านนะครับ สังเกตให้ด้วย สังเกตดีๆนะครับ ตัวนี้นะครับ ต้องสังเกตด้วยนะครับ ต้องยาว ต้องยาวให้เท่าเดิมนะครับ ถ้าสั้นมันจะปิดไม่สนิท ถ้าเวลาไปซื้อที่ร้านก็เอาไปเทียบด้วยนะครับ ว่าสั้นหรือยาวนะครับ เพราะว่า เคยมีเคสนะครับ เด็กที่รู้จักกันนะครับ ไปซื้อมาแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ คือมันใช้ไม่ได้นะครับ มันสั้นปิดไปแล้วมันหลวมนะครับ ก็เลยต้องกลับไปเปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง ก็เก็บเป็นประสบการณ์ไปนะครับ การพลาดนะครับ นี่นะครับ สำหรับเรื่องฝาหม้อน้ำ ฝาตัวนี้ตัวเก่านะครับของผมก็ซื้อมาประมาณประมาณสัก สองสามปีแล้วนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคนะครับ ผมก็ได้ทำการตรวจเช็คดู เพื่อเกิดปัญหา ก็จะได้เปลี่ยนได้ง่ายนะครับ ลูกยางตัวนี้ยังดีนะครับ ลูกยางตัวดำ ข้างล่างนี้ ยังใช้ได้อยู่ สำหรับเครื่อง Toyota Mighty X ตัวนี้นะครับ อะไหล่ถือว่ายังหาได้นะครับ ในท้องตลาดครับ ยังมีเยอะนะครับ ก็หาซื้อกันได้นะครับ ยังไงก็ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ